Yalannanbaru
สวัสดีครับช่วงญาลันนันบารูวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาคุยกับนายอำเภอกาบังนะฮะซึ่งทางอำเภอกาบังมีวิธีการมีแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างไรในอำเภอกาบังนะฮะวันนี้ผมมาอยู่กับท่านนายอำเภอกาบังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องของยาเสพติดนะครับ ตามที่ นโยบายของ รัฐบาลก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ แล้วเรื่องนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาของเราก็คือนายเดชรัตน์ ชิมสิริ ก็ถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ และกำหนดไว้ในเรื่องของการทำ MOU ระหว่างนายอำเภอกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ สิ่งสำคัญที่ทางฝ่ายปกครองจะต้อง ดำเนินการให้แล้วเสร็จก็คือในเรื่องของการนำกลุ่มเสี่ยงเข้าสู่ระบบของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบำบัดรักษายาเสพติดตามโครงการที่มีอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็น ตอนนี้เราจัดเป็นรุ่นแรก ซึ่งจะจัดที่ศูนย์อำเภอแห่งนี้ เดิมทีเราก็จัดมาแล้วหนึ่งรุ่นที่โรงเรียนยาลันนันบารูครับ กลุ่มที่เรานำเข้าสู่การบำบัดที่ได้สำรวจจากการทำประชาคมทุกหมู่บ้านนะครับ ได้มา 214 คน ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็ จะจัดออกเป็น 5 รุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 2 แต่เป็นรุ่นแรกของจัดที่อำเภอ นะครับ รุ่นนี้ก็ได้ เข้ามาประมาณ 57 ท่านณขณะนี้ที่เข้ารับการอบรม ข้อมูลที่ได้มาเหล่านี้ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในการเฟ้นหา บางท่านผู้ปกครองอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเอาลูกเข้ามากักขัง แต่จริงไม่ใช่ เราเอามาเพื่อสร้างคนให้เป็นคน สร้างลูกให้ที่ดีของให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ทำให้ ลูกคนนี้เป็นเด็กที่ดีของหมู่บ้าน และก็จะได้ช่วยในระดับตำบลอำเภอต่อไปนะครับ ก็ พยายามทำความเข้าใจและให้พ่อแม่ผู้ปกครองมาดูได้ตรงนี้โดยตลอดนะครับว่า เด็กที่ละหมาดไม่เป็น ก็เมื่อจบจากตรงนี้เราก็มั่นใจว่าจะกลับไปละหมาดเป็น เด็กที่ไหว้พระไม่เป็นกลับไปจากตรงนี้ก็คิดว่าไหว้พระเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นการสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจให้กับเด็ก เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปฝึกอะไรอย่างไร ฝึกให้ร่างกายเข้มแข็งไม่มีผลถ้าจิตใจไม่เข้มแข็ง และผมคิดว่าในพื้นที่ อำเภอกาบังหรือ3จังหวัดเนี่ยโชคดีอยู่อย่างนึงครับ เรื่องของการนับถือศาสนาอิสลามเนี่ย ศาสนาอิสลามเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยในการบำบัด เด็ก ไทยมุสลิม ให้สามารถกลับมา เป็นเด็กปกติที่ห่างไกลยาเสพติดได้เพราะว่าลูกหลานของพี่น้องมุสลิมเนี่ยจะใกล้ชิดกับการคำสั่งสอนของศาสนามาตั้งแต่ตาดีกาแล้ว
ครับ
ก็เลยผมมั่นใจมากว่าถ้าเราได้ ทำตรงนี้ให้เด็กได้จริงๆแล้วเด็กเราจะกลับมาเป็นเด็กที่มีจิตใจเข้มแข็งห่างไกลยาเสพติดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง กองทัพภาค 4ส่วนหน้านะครับที่ส่ง ให้สนับสนุนวิทยากร นะครับซึ่งวิทยากรเหล่านี้ก็อยู่ในโครงการยาลันนันบารูมาช่วย เติมเต็มตรงนี้และก็สร้างคนให้เป็นคนในอำเภอกาบังก็ต้องขอกราบขอบคุณทั้งโรงเรียนวิทยากรยาลันนันบารูและขอบคุณทั้งท่านผู้ว่าเดชรัตน์ทิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ก็คิดว่าด้วยประสิทธิ์ประสาทวิชาจากวิทยากรตรงนี้ ผมมั่นใจว่า สิ่งที่เราหวังจะได้ดังใจแน่นอนครับผม
ครับผลคาดหวังเป็นไงบ้างครับ
ผลคาดหวังก็คิดว่าเด็กที่ผ่านตรงนี้แล้วนะครับ จะไม่กลับเข้าไปอยู่ใน วังวนของยาเสพติดเพราะว่าเราใช้วิธีกวาดแต่ละหมู่บ้านไม่ใช่ว่าหมู่บ้านนี้มี10คนเอามารุ่นละ3คน5คนไม่ใช่เอามาหมดทั้งหมู่บ้านเพื่อให้กลับไปแล้วจะไม่ต้องโดนเขาเรียกว่าไม่ต้องโดน บีบคั้นทางสังคมจากกลุ่มเพื่อนว่าเด็กเหล่านี้เพราะบางทีเด็กที่กลับไปเนี่ยเขาจะมองว่า คงจะไปให้ความลับอะไรกับกลุ่มนี้แต่ถ้ามาทั้งกลุ่มและกลับไปทั้งกลุ่มเขาก็จะอยู่ด้วยกันแต่ว่าถ้ามาบางส่วนแล้วกลับไปเขาจะเข้ากับพวกไม่ได้เนี่ยผมมั่นใจว่าเด็กเหล่านี้ จะช่วยเราได้เยอะครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างอำเภอกาบังกับกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านะครับสำหรับวันนี้เวลาของอับดุลเราะห์มานเสือดะหมดลงแล้วนะครับyalannanbaruทางสายใหม่ทางแห่งความดีทั้งปวง